นะมีผู้หญิงอ่ะเอามึงเอาผู้หญิงดิมึงเอาผู้หญิงดิไอ้ยมึงเรียกเพื่อนกลับมามึงเรียกเพื่อนกลับมาตรงนั้นอ่ะไม่ต้องออกไม่ต้องออกตรงประตู ไม่ต้องออกแค่นี้ถอยไม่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 ถอย
ออกไปเลยดันออกไปเลย
ชุบแล้วชุบแล้ว ดันเลยไม่ถอยไม่ถอยดันเลยชุบแล้วชุบแล้ว
การเล่นหรือเปล่าตลอดใช่ครับ
สร้างกำแพง
ตลอด
เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้มันตีทะลุได้ไงอ่ะตำรวจ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ฮะ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อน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 
เงียบให้พี่เกตพูดเงียบให้พี่เกตพูด
ไม่ทำไมตีทะลุตรงนี้มามันตีไม่ได้เพราะผมเลื่อนรถ
ครับ
อ้าว เออ มันตีไม่ได้
ไม่พี่เกตไอเนี่ย
อันนี้เขาไอ้มึงเข้ามาอย่าเพิ่งแป๊บนึงมึงเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนมึงเข้ามาก่อน มึงเข้ามาก่อน
เข้ามาเลย
เข้ามามึงรอตรงนี้รอตรงนี้ไม่เป็นไร
เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เข้ามา
เอ้ามันโดน อะไรเคสเป็นโล่โดนกู มา
โล่โดนได้ไง
เอาไงอะพี่
เออ ไม่เป็นไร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  เหมือนเดิมเหมือนเดิมมึงปลดล็อกเน้นปลดล็อกแล้วก็เน้นอีโมเยอะๆมึงอยากให้ตำรวจมายืนตรงนี้นะเพราะเขายืนตรงนี้เขากราบมึงเลยนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มาเก็บตัวเก็บตัว
รอพี่เกต
อ่ะเข้าเลยไอ้นี่ตรงนี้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 เอาเลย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 
ล่ามดิล่ามดิออกมาออกมาล่าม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 
ไอ้ปลดล็อกหน่อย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 
เล่นมีดเยอะๆเล่นมีดเยอะๆไอ้เล่นมีดนะเล่นมีดนะไม่ต้องเล่นไม้นะเล่นมีดนะ
ไปรีวายมันกดวายไหม
ออกไปออกไปออกไป
ไม่ต้องออกเอาแค่ตรงนี้พอ เออแค่ตรงนี้พอเอาเข้าเอาเข้า ไอ้มึงชุบเพื่อนด้วย
เฮ้ยมึงดึงศพด้วยดิตำรวจเขาไปเล่นดิดึงศพด้วย
เอามาให้ตำรวจเข้ามาหน่อย
ไอ้มึงไม่ต้อง
ไปเยอะอย่าดันไปเยอะ
ตายตายตาย
เร็ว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 ตายตายศพไปศพไปชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
อย่าแย่งศพกันดิ
เอาศพไปด้วย เพื่อนมาชุบเอาศพเพื่อนมาชุบ
ชุบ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 
เพื่อนดีชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีใหญ่เพื่อนนอน
สวยสวยสวย
อย่าเล่นไม้เล่นมีดอย่างเดียว
อย่าเล่นไม้นะเอามีดอย่างเดียวนะลุมยัดนะเอาศพไปศพไปจะลุมศพไป
ศพดิศพดิ
เฮ้ยกูตายกูตายไงวะ
เอาศพเข้ามาเอาศพเข้ามา
เขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้ว
ไงจ้ามะนาวให้เอาไป
เขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้ว
รีบไปเติมรีบไปเติมรีบไปเติม
ไม่ต้องไว้ตุ่นหน้าไปเติมด้วย
ศพเขาด้วยดิ
เอาศพเขามาดิเอาศพเขามาดิเขานอนเนี่ยเอาศพเขามา
จักแทงอะไรกันเยอะวะ
เอาศพเพื่อนด้วยศพเพื่อนด้วย
เขาจะทะลุเข้าไปแล้ว
ตาย
ตายตาย
เพื่อนตาย
โอเคโอเค
ชุบยัง
ตายไม่ตายดึงศพดึงศพแล้วดึงศพ
ใจเย็นนะมึงใจเย็นนะมีผู้หญิงอ่ะเอามึงเอาผู้หญิงดิมึงเอาผู้หญิงดิไอ้ยมึงเรียกเพื่อนกลับมามึงเรียกเพื่อนกลับมาตรงนั้นอ่ะไม่ต้องออกไม่ต้องออกตรงประตู ไม่ต้องออกแค่นี้พอ ชุบยังชุบยังชุบชุบยัง
ออกมาช่วยกูหน่อย
ไม่ต้องออกไปหน้าประตูนะ
จะออกไปทำไมล่ะ
ไม่ต้องออก
วิ่งกลับเข้ามาสิ
เฮ้ยมึงอย่าออกนะมึงอย่าออกนะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบฆ่าเย็น
เราปลดนะเราปลดพี่
อย่า
ไม่ต้องออกนะไม่ต้องออกนะ
ฮะว่าไง
ต้องออกไปดัน
พี่มาพี่กินมาพี่กิน
เยอะยังเยอะป่ะเยอะป่ะดันได้ป่ะดันได้ป่ะอ่ะไปดิดันดันเลยดันเลยไปดันเลยดันเลยดัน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 เลยดันเลยดันเลย
ใจเย็นมึงอีโมกันเองอ่ะมึงใจเย็น
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
มึงใจเย็นมึงอีโมกันเองอ่ะ
เออนั่นไง
เพื่อนจะเพื่อน
มึงใจเย็นกันดิ
เพื่อนดีเพื่อนดีเอาตกมาตกมา
ถอยไหมถอยไหมถอยไหม
ไม่ถอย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 
ออกไปเลยดันออกไปเลย
ชุบแล้วชุบแล้ว ดันเลยไม่ถอยไม่ถอยดันเลยชุบแล้วชุบแล้ว
ไปดันออกไปดันออกไปจะหมดแล้วดันออกไป
เฮ้ยไม่อยากให้ตำรวจเข้าไปตำรวจสไลด์เข้าไปคนนึง
ปลดแล้วน้องปลดแล้วปลดแล้ว
เฮ้ยตำรวจเข้าไปคนนึงตำรวจเข้าไปคนนึง สวยสวยสวยไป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 ออกไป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 
พี่ตำรวจไม่ได้เข้าไปใช่ไหม
ไปไปไปออกมาออกมาออกมาดันเลยดัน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 ให้หมดเลยดันให้หมดเลยดันให้หมดดันให้หมด ดันเลยถ้ามึงดันก็ดันให้หมดเลยมีแค่นี้เอง
ปืนหน่อยปืนหน่อยปืนหน่อยปืน
เอาปลดล็อกเพื่อนข้างนอก
ปืนกดปืนกดปืนกด
สวย
พี่มาส่งเข้าไปพี่มาส่งเข้าไป
ปืนกดไว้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 
มึงเห็นเพื่อนในรถปะ
ข้างบนตัวนึง
มีเพื่อนในรถไหมมีเพื่อนในรถไหมมีเพื่อนในรถไหมโอเค ว่าไงน้อง อยู่ไหน
มือหน่อย
เฮ้ยปลดล็อกบูโปโลหน่อยปลดล็อกหน่อยตรงนี้โอเค
เพื่อนตายเนี่ยไม่เห็นเพื่อนตายหรอ
เฮ้ยมีใครไปช่วยเพื่อนยังอ่ะที่คุกอ่ะพวกเมโล่อ่ะโอเคสวย
เฮ้ยพี่ไอ้มันมีข้างในกี่ศพอ่ะ
ข้างในศพเดียวศพเดียวไม่เป็นไรศพปืนศพปืนไม่เป็นไร
แล้วหลุดมันออกไปได้ไงวะพี่
ไม่พี่เมโลเข้ามาปะ
ไอ้เมโล่จริงๆอ่ะมันเข้ามาไม่ได้มึงน่าจะแบบไอ้นี่ไปเว้ย
วีบอลเลย
ไม่เป็นไร กูคิดว่ามันล่ออยู่ข้างนอกมันยังจะเข้ามาก็โดนดิ
ไม่มันล่อข้างนอกพี่แต่ตำรวจเขาล่ามันข้างนอก
ไม่ไหวเหรอ
ไม่คือมันล่าเลยอ่ะพี่เกเข้าใจปะมันไม่มานี่อ่ะมันมานี่น้อยเดียวเองอ่ะ
น้อยเหรอเยอะจะตายดูดิเป็นเฟก
แต่ข้างนอกมันเอาเฟอร์ไอ้นั่นน่ะไอ้เหี้ย GTO ออกเลย
เอาข้างในพี่งั้นหมอยังไม่ประกาศขอคืนศพพี่
เออยังปะ
ผมรอตามข้างนอก
ไอ้เอ้าตลอมีอ่ะเฮ้ยมีตลอเขา
ฮะ
ตลอโดนอีโมแล้วนี่คนเนี้ยคนนี้
ไอ้นี่มาไงเนี่ยไอ้นี่มาไงเนี่ย
เอาคนนี้โดนอีโมแล้วหรอ
ฮะ
ใช่ป่ะเนี่ยเขาโดนอีโมแล้วหรอ
ตัวเขาบักปะไม่น่าบักปะน่าโอเคโอเคปะ
มานี่เลยมานี่เลย
ไม่บักไม่บักมานี่เลยไม่ผมเห็นพี่พบโดนอีโมเขาตรงนี้แล้ว
เขาน่าจะโดนชุบโดนไง
โอเค
ไหนตลอที่แคสอยู่ไหนที่มึงเข้ามาอยู่นะ
ไอ้มึงฟังกูนะมึงเอาศพตำรวจอะไปกระจายทุกที่อย่ารวมกันนะ
กำลังพูดเลยพี่เกตสลัดจัดเพื่อนสลัดจัดพี่
ฮะ
สลัดจัดพี่เอาศพ
กระจายนะกระจายให้ทั่วนะกระจายทั่วนะ
กระจายนี่แหละกระจายเลย
อย่าเอารวมกันกระจายให้ทั่วเลย ไอ้กี่โมงนะห่อกี่โมงนะ
พี่เกตพี่เกตพี่เกต
ของเรา
พี่เกตตอนนี้ข้างหน้าหมอไม่มีใช่ไหม
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
27 28ครับ
เออครับว่าไง
พี่เกตตอนนี้ข้างหน้าไม่มีหน่วยงานใช่ไหม
เออ
ผมว่าโยกศพมาไว้ให้เลยดีกว่านะแล้วเราก็กักรอให้เขา reset กว่าเขาจะ reset เสร็จอ่ะ
มึง
ก็พอดีอ่ะ
ยกศพยังไงนะ
คือยกศพตำรวจ
พี่เกตเอาศพไปซ่อน
ไม่ใช่ให้เขารีไว้
โยกให้กระจายถูกป่ะ
ไม่คือตอนเนี้ยฟังก่อนตอนนี้คือถือกันคนละศพใช่ปะถ้าเกิดหมอขอคืนอ่ะรีบให้หมอ
ไม่ถ้าขอคืนคือต้องมึงต้องทิ้งศพเลยมึงเอาไปไหนไม่ได้แล้ว
เราจะต้องโยกอีกไม่ใช่หรอ
โยกอะไร
ไม่ถ้าเกิดสมมติเขาขอศพคืนปุ๊บเราให้ศพเขาแล้วเขาจะเอาศพออก
มันจะแล้วอีก3 นาที
อ๋อโอเค
จะจบแล้ว
เออ
ไม่ที่ผมหมายถึงว่าเอาศพไปให้หมอ reset
มึงจะเอาไปให้ทำไมเล่ามันก็
reset
เออ
ไม่
ปรับให้ไวนะ
เข้าเองอ่ะมันก็ถูกแล้วไง
ถ้าเกิดมันนานผมนึกว่ามันโยกมันเราต้องยกศพออกด้วยไงถ้าเกิด
ไอ้มี่มึงเงียบนะมึงเงียบนะมึงเงียบกูมึงพยายามทำให้มันช้าหรือเร็วอะ
ใช่
ช้า
อ่ะช้าก็ให้เขามาหาศพเอง
เขามาหา
เออแต่มึงจะเอาศพไปให้เขามึง
ไม่อันนี้คือผมรู้แล้วว่าให้เขามาเอาศพเองแต่ที่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าหมอเขาขอศพคืนแล้วอะ
ให้เขาไปเอาเอง
เอออันนี้ผมรู้แล้วแต่ว่า
แล้วมึงจะให้
เราต้องโยกด้วยไง
โยกอะไรโยกไปไหนมึงจะโยกไปไหน
ผมนึกว่า
ความหมายคือไม่เราอาจจะ
มึงฟังสมมติว่าถ้ากูโยกศพแล้วกูจำเป็นต้องเอาตำรวจไปให้หมอเหรอ
ไม่ทันขอโทษ
ไม่ใช่ผมเข้าใจผิด
ความยาว
เข้าใจผิด
ไม่คือมันโดนมาสองหลุมไงมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
ไอ้มี่มึงเติมเยอะป่ะนี่
ชัวร์ใช่ป่ะไอ้ไหนวะชัวร์ใช่ไหมเราห่อกี่โมงนะเราห่อกี่โมง
ห่อตอน3 4 3 4 3 4 4นี่แหละ
40 50 60 10 20เอ้าแล้วมันไม่
ไปแล้ว
นี่
โอเคปาไปเดี๋ยวปาไปแยกย้ายปาพักผ่อนเดี๋ยวปา
รับหานอนดีกว่าเว้ย
พวกตู้กระจกไรเดอร์ไอ้5 โมงอ่ะ
ไอ้เหี้ยคนน้อยจัดแต่ไหวชิวเฉย
ง่วงเจอครับฝันดีครับฝันดีครับ
ไอ้มึงฟังนะพรุ่งนี้ขอนะพรุ่งนี้ขอนะพรุ่งนี้ขอนะไม่มีแบบว่าหลัง6 โมงหรือว่าทุ่มหนึ่งนะมา5 โมงแล้วถ้ามึงอยากชนะจริงๆอ่ะ
ง่วงจริงง่วงจับเลยนะ
ไปนอนเลยนะไปนอนพักผ่อนเลยนะ
ไอ้รถกูอยู่ข้างในนี่ว่า
รถใครพี่เกตผมไปด้วยพี่
ไปด้วยนะผมไปด้วยนะตำรวจพารถไปแล้ว
เอาไปเกตตกแมปเอา
ตำรวจพารถไปแล้วนี่ใครอะไปด้วยไปด้วยเอาเฮ้ยกูบอกกูไปด้วย
โอ้โดนตำรวจเมื่อกี้ไปก็โดนไปเดียวกัน โอ้ยเสียดายสม
ไม่มีของให้
ไปด้วยไปด้วย
พรุ่งนี้ต้องมานะมาเซ็ตของตอน4 โมงนะไม่เอาแบบว่าทุ่มหนึ่งนะกูบอกก่อนนะมึงอยากชนะกันไหม
เออใช่เพราะถ้าเวลาเราเดินเกมก่อนเราชิวจัดเลยนะ
แต่มึงจะทำให้เสีย timing ตรงที่ว่ามึงไม่มากันนะไอ้บี้พรุ่งนี้มึงจะมากี่โมง
นี่มาแต่มาไวที่มาไวมาไว
มาไวๆอ่ะพรุ่งนี้มันได้
เรามีงานเช้าอีกโอ้โห
งานไหน
2 วันเลย
ให้เป็นไรพี่
ป้าขับให้พี่หน่อยขับพี่หน่อย
ได้พี่ได้
วันนี้กูตื่นกันตี 5คิดดูดิพี่ตื่นตี 5นี่ยังไม่นอนเลยนะ
ไปร้องเพลงเหรอ
ไม่ไหววะ
แต่วันนี้เราได้เคสน้อยแล้วเกมเยอะ
โหตำรวจเยอะจะตายเห็นปะกูไปไหนกูก็โดนเดี๋ยวพี่มาพี่เข้าน้ำก่อน
ออกนะ
ตลอดไปเรื่อยเอ้ยหมอไปเรื่อย
อยู่อะไรตรงนี้